สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ทักทายสบายดี สั่งหินมื้อนี้ สั่งหินกับทราย
โอ้ย ทรายบ่ปวด มันสิบ่เต็งเลยบ่ เขาถอนเนาะ
จังหวะ เฮ้ ถ้ามันเหลือมันยังก็ไว้อัน ไว้เฮ็ดเฮือนครัว ผู้อยู่ทงผู้
โอ้ย พระชัยยังนะเพิ่นมัดบ่
เวลาเอาเข้าในเมืองนี่ เอาแล้วเนี่ย ขัวไว้ หินทรายมันปิวเด้ ปิว เขาไม้หัวเลย
ปิวแต่เขาเนาะ
มันกันหินทรายไว้ กันหินตก
เออ ก็แล้วเขาก็เอามันแนวมามุง
เออ เอาอันนี้มาขัวไว้ แล้วเราแล่นมันหูเลยได้โดด มันก็ปิวจนมันก็หายหรอวะ จะได้ ใช่
เขาก็ไปติด
เพราะนั้นเขาต้องปิวเล่นตรงไหนก็ตำรวจ
เหลือทรายเนาะบัดนี้
มาตัวเองเลยค่ะ มาแต่กระดูกขาดค่ะ มาดื้อ
เขาไปส่องเบิ่งเถอะ หินทรายแถวพื้นๆ มันก็สิเอาให้เบิดเลยพี่น้อง เอามากองใหม่มาแล้วกันขวด
อยู่เขากินแต่อย่าดื้อนะฮัม อย่าดื้อ
ตัวนี้แบบเขาบ่ล้างให้เนาะ มันติดทราย ตัวสุดก่อนน่ะงามๆ
บ่ เขาฉีดน้ำล้างก็ได้ บ่ ฉีดน้ำล้างเนาะ
ได้หลายเติบ
ล้างมันจังสบาย ฉีดให้มันน้ำลงพืชนั่น
หินนี่เท่าใดเนาะ หิน
ฮะ
หินนี่จักรถเท่าใดเฮาซื้อแต่ลืม
กินอันใช่นะ 1,300 แต่ว่ามันเป็น 3,700 นะ อ่ะ ใช่บ่นี่
ใช่อีกแล้ว ใช่บ่พอ
หน่อยเนาะ โอ้ย สบายดีพี่น้อง
สิเทอันตรงมานี่เด้พี่น้อง
เออ เท
มันเป็นอัน กะยามัน
บ่ ข้างนี้บ่ได้เท มันลึกไปบ่
บ่ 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 บ่ได้เทซุมนี่ <coughs> หรือว่าอยากเทบ่นั่นจักหน่อยบ่
โอ้ย บ่ให้มันเป็นขีด บ่ให้มันเป็นอันนั้น ใส่จักสอบหนึ่ง
บ่ให้มันเป็นหยัง
มันเขาเฮ็ดป้าย
สิป้ายแนวใด มันก็บ่ได้คือแหละ คันเฮาเทตัวนี้
บ่คือเนาะ มันเทพอเทนี่ก็เศร้า
แม่นหั้นแหละ
มันก็ใหญ่ไปเลยเนาะ
มันสิเป็นจั่งใด มันก็ร่วงไปเลย
สินอนแล้วบัดนี้
นอนแล้วบ่
นอนดี
แม่ย่าเก็บในบักอื้อไว้อัน
พี่น้อง
ไว้ปลูกพี่น้องเอ้ย
ปลูกไว้ฟัง
ไปปลูกยามฝนเนาะ
ปลูกมันแล้วแจน่ะ แจน่ะปลูกแตงสิแน่
บักถั่วก็มีนะ นะหั่นนะ บ่อนเฮาปลูกบักนั่นปีกายเด้ บักถั่วปีกายเด้ นี่ก็หนึ่งบักอื้อพี่น้องนี่ บักอื้อสดๆ จากสวน มันบักอื้อนะ
แท้บ่นะ
หนึ่งลงวัดอัน เขาจนถามอื้อไผหนึ่งลงว่ะ ในเฮือนนี่แหละปลูกไว้ มันดี
พอได้กิน ปลูกทีเดียวได้กินทั้งสองเทื่อ กำลังเป็นยังเป็นอีก
พอได้กินฮอดยามผู้ใดน่ะ ยามเดือน 5 เดือน 6 ผู้ใดได้กิน ไปแกงหน่อหมกหน่อไม้ น่า บ่ทันได้เท่าใดละขวดแหละพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ได้บ่รู้ ขวดหาสมบัติเพิ่น ได้เหล็กอันหนึ่งบ่แม่ ประมาณจักกิโล ฮอดอยู่บ่กิโลหนึ่ง
ฮอดบ่จักหนัก ก็ติดมานำหยัง <laughs> มาแต่คลองบ่จักเนาะ ว่าบ่เขามาถิ่มลงคลอง
มันเป็นท่อพวกนี้ยังอะนะ
ท่อเหล็กบ่เนาะ มันสิแตกมันไหลลงเนาะ
แม่น ขอดไว้พี่น้องเอ้ย มันแห้งไว้จะเอาไปปลูก
มันบ่ได้ไก่ดื้อ
แล้วก็ไก่กิน
คือน่ะก็จะปลาอยู่ใส่บ่ได้นั่นเต็มนะ เอาออก
มาส่งทราย ทรายนี่รถละ 1,400 พี่น้องเอ้ย
ลงไปเลย
เออ เอาบอลนั่นแล้ว เออ ดับรถ หินทรายมาส่งเป็นที่เรียบร้อย
ພຸ້ນ ລົງມານຳກັນເຖີ.
ເອີ ໄຫ້ບໍ່?
ໄຫ້ ນັ້ນຈະຂີ່ລົດ ເພິ່ນຕື່ນເດ້ ປັງໆ ເພິ່ນຕື່ນ. ກິນເລີຍລູກ ກິນເລີຍນີ້. ໂອ້ຍ ມາແຕ່ເບິ່ງກິນ ນະ ກິນ.
ອັນແມ່ໃຫຍ່ແລ່ນລົງມາເລີຍ ພໍ່ເພິ່ນລົງມາພີ້ ແມ່ໃຫຍ່ແລ່ນຫົວແມ່ໃຫຍ່ ໂອ້ຍ ຕີ ກຸກແລ່ນເລີຍແລ້ວ.
ໄຫ້ບາດນີ້ເນາະ.
ໄຫ້ນຳແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໄຫ້ນຳແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ໄຫ້ນຳ.
ມາກ່ອນ ໃຫ້ເດີ ໄປຈ່າຍ
ໄປຈ່າຍໄປ.
ໃຫ້ລາວເດີລູກເດີ.
ເອົາໄປໃຫ້ໄປ.
ຈັບເອົາ ເອີ ຍື່ນໃຫ້ລາວເດີ ຄ່າຫີນຄ່າຊາຍລາວເດີ.
ໄປ ຍ່າງໄປລູກ ຍ່າງໄປ.
ໄປ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຄືເຊແທ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຮູ້ຈັກຄວາມແທ້ ໂອ້ຍ.
ອ້າວ ເຈົ້າອວຍພອນເຈົ້າເດີ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີ ລອຍເດີ.
ງາມໄດ໋ນີ້ ບໍ່ແມ່ນລອຍໄດ໋ນີ້.
ອ້າວ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າຫຼາຍໆ.
ເອີ
ໂດຍ
ຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີນາງເດີ.
ໂດຍແມ່ລູກ ໂດຍແມ່.
ຈະຄືແມ່ຍິງໃບໜ້ານະ.
ແລ້ວກໍວ່າຜູ້ຍິງພຸ້ນແຫຼະ ເບິ່ງວ່າມີຫຳ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ວ່າຜູ້ຊາຍແລ້ວ ວ່າແມ່ຍິງໃບໜ້ານະ.
ເອີ
ມີຫຳນີ້ ຫຳນີ້. ໂອ້ຍ ໄກ່ດື້ເດ້.
ເຮັດອີກ ໂອ້ຍ ສະອອນນ້ຳເດ້ເນາະ ເຕັມເບິ່ງ ໃສ່ຈັກອັນ ຈັກແຜ່ນນະສູ?
ສາມ.
ສາມ.
ໃສ່ສາມຫຼາຍປານໃດຫາ?
ເບິດ 30,000 ລວມທັງຖັງ 31,000.
ເຂົາໃສ່ໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເບິດ.
ເອົາຊຸມຖັງກໍຕ່າງຫາກ ຊຸມຖັງກອກກໍໄດ້.
ບໍ່
ກໍໃສ່ຊຸມນີ້ໃສ່ກໍຕ່າງຫາກ ຊຸມໃສ່ແຜ່ນນີ້ກໍ
ລວມເບິດນະ 31,000.
ແມ່ນ.
31,000.
31,000.
ເອີ
ເຂົາໃສ່ແລ້ວ ຜູ້ໃກ້ໆ ເຂົາໃສ່ແລ້ວ.
ຈັ່ງວ່ານັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າປຶກສາຢູ່ດຽວນີ້ຢາກໃສ່ນັ້ນແຫຼະ.
ຫີນນະມັນແພງເນາະ ຫີນນະລົດເທົ່າໃດກໍປົກກະຕິ?
ຫ້ວຍ 2,000 2,400.
ຫີນນັ້ນປົກກະຕິນະ 2,500 ຫຼື 2,400. ເອີ ຊາຍນະກະ ແຕ່ເກົ່ານະກະ 2,400 1,400, 1,300. ຊີ້ນະນາງ.
ໄປສົ່ງໄກນະບໍ່? ໄປສົ່ງມີແຕ່
ສົ່ງໄກບໍ່ໄດ້ຫຼຸດໄດ໋ ເພາະວ່າຄັນຫຼຸດເຮົາຊິເອົາຫຍັງນ້ຳມັນເດ້ນະ.
ມັນໄກ.
ເຈົ້າຊື້ເຂົາກໍລົດລະພັນປາຍແລ້ວບໍ່?
ລົດລະພັນປາຍເລີຍ. ຫີນຊາຍ ສະຫີນນີ້ກໍລົດພັນກວ່າເລີຍ 1,700 1,700 1,800 1,800 ເລີຍ ຫີນນະ ຊິໄດ້ຫຍັງຄ່ານ້ຳມັນອີກເຈົ້າເດ້.
ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ
ທ່ຽວໄປແຕ່ລະຖ້ຽວນະ ເຕີມລະເທື່ອລະ 4 ລິດ 5 ລິດ ຜູ້ໃດແຕ່ລະຖ້ຽວນະ ລົດໃຫຍ່ມັນແພງນຳອັນນີ້ແຫຼະ. ປົກກະຕິກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍດອກ ເພາະວ່າເປັນຫຍັງ ມັນນ້ຳມັນແພງເດ້ ສະນ້ຳມັນຫຼາຍນະ.
ລົດໃຫຍ່
ລົດໃຫຍ່ມັນກິນນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ຄັນລົດເປືອງແຮງຄັກເນາະ.
ເອີ ຈັ່ງວ່າມັນແພງນຳນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ແກ່ກໍໄດ້ດອກລະ 100 200 300 ນີ້ແຫຼະ ກຳໄລມັນນະກໍຊິມີຫຍັງມາຫັກ
ຕໍ່ລົດນະ.
ເອີ
ໄດ້ດອກ 300 ບໍ່ຕໍ່ລົດ.
ຖ້ຽວລະ 300 ກັນ 600 ແຫຼະ ກໍໄດ້ຊິນັ້ນແຫຼະ ຄັນເທື່ອເນີ້ຍອື່ນໆອີກເດ້ ເປັນເທື່ອຢາງແຕກຕີນຫົວແຮງບໍ່ມີຫຍັງຈັກດີ.
ເອີ ມື້ແລງມາຫາຈັ່ງລົງໄປຫຼິ້ນລູກ ມື້ແລງຊະກ່ອນ ມັນແດດ.
ແດດ ແດດ ຢາກຫຼິ້ນເລີຍ.
ຢາກຫຼິ້ນ ເອົາເຂົ້າຮົ່ມແລ້ວມຸງໄວ້ແມ ຫາມຸງໄວ້.
ເອີ ຢາກຫຼິ້ນນະ. ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້? ໂອ້ຍ ແດດກະດໍລູກຫຼາ.
ຢາກເຂົ້າ ຢາກຖັງຢູ່ ຄັນຖັງເອົາໃສ່ໄດຂອງບັກນ້ອຍ ຂ້າງເຮືອນບັກນ້ອຍນະ ນ້ຳນະບໍ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດນະຫັ້ນນະ. ຫຼືວ່າເຂົາລ້ອມໂຕເກົ່າ ເຂົາລ້ອມໃຫ້.
ວ່າຖາມເຂົາເບິ່ງ.
ເອົາເບິ່ງ
ເຂົາຊິໃສ່ອັນນັ້ນໃຫຍ່ເນາະ.
ມາຫາຢາກຫຼິ້ນໃນໃສ ຊີ້ດູ.
ບໍ່ໄດ້ເລິກໄດ້ 18 ເມັດ.
ມື້ແລງແມ່ຊິພາໄປຫຼິ້ນ.
18 ໃນເທິງນ້ຳນັ້ນ ແບບວ່າເຂົາລ້ອມລົງ ແຕ່ວ່າມັນ
ໂອ້ຍ
ຫີນນະໜາທີ່ສຸດ.
ເນີຍເອີຍ ມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງແດ່ເນີຍເອີຍ.
ເອີ ແຄ່ເໝືອນກົກມ່ວງໆນັ້ນແຫຼະ ຫາກແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດຫັ້ນນະ ນ້ຳນັ້ນ
ອ່າງມັນ
ອ່າງມັນ ບໍ່ຄວນຕະກີ້ນັ້ນໄປສູບ.
ປະ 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 ແມ່ປະ.
ມັນຖືກເຈັບ ມັນຊິຮູ້ຫຍັງວະ ນັ້ນນະ ຊິໄປ
ຫາແນວຫາຍໄດ້. ເອີ ໃຊ້ຖັງມັນໄດ້ໃສ່ຫ່ຽວ.
ນີ້ ນີ້ຖັງມັນກັບລົດມັນ.
ເອີ ເອົາ ໃຫ້ມັນແດ່
ເອົາຖັງກັບລົດມັນນີ້ ເອົາລົງໄປ.
ເອົາເລີຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ກໍໃຫ້.
ເຮົາກໍໄດ້ພາແລ່ນອຸ້ມແລ່ນຢູ່ ມັນໃຫ້.
ເອົາ ຫຼິ້ນບາດນີ້. ເອີ ຕັກໂລດຊາຍນະ. ເອີ ເຫັນແລ້ວ.
ເອີຍ ໄປຕັກຊາຍກັນເດີ.
ຜູ້ຕັກເອົາຕົວຜູ້ໂລດໜ້ອຍ.
ຕັກກອງໃຫຍ່ກໍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ຈຶ່ງກວດຂຶ້ນ. ໂອ້ຍ
ຫິວເລີຍເດ້. ຄຸນນາຍເດ້ນີ້ນະ ຄຸນນາຍເດ້ນີ້ ຄຸນນາຍນ້ອຍ.
ຄຸນນາຍໄດ້ເປັນຜູ້ຊາຍເນາະ.
ຄຸນນາຍ ຄຸນນາຍບອກໃຫ້ປູກບັກກະໂພດເດ້. ໄປ ໄປ.
ເອີ ເຂົ້າຮົ່ມ ບັດນີ້ເຂົ້າຮົ່ມ.
ນີ້ປູກບັກກະໂພດ. ອ້າວ ຄຸນນາຍຈະມາຖອນທຳໄມ?
ຢາກຫຼິ້ນຊາຍປະລຸງເອີຍ. ມື້ແລງແມ່ຊິປ່ອຍໃຫ້ມຶງຫ້າມຫຼິ້ນໂລດ.
ບອກມື້ແລງຢາກຫຼິ້ນ ຢາກຫຼິ້ນບໍ່?
ດຽວເອື້ອຍຊິໄປເຮັດເຄ້ກເດີ ເອື້ອຍຊິເຮັດເຄ້ກ. ມື້ນີ້ວັນເກີດທັນວານ້ອຍ.
ວັນເກີດທັນວານ້ອຍ. ເອົາຊາຍມາຕິເນີຍ.
ກົດແໜ້ນໆ ຄັນຈະກໍ່ນະ ດຽວເອົາມາໃກ້ອັນນີ້ໄດ້.
ທັນວາ
ຄັກບໍ່ລູກ ຄັກບໍ່?
ຕົບ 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 ຕົບ. ເອີ ເຮັດເຄ້ກໃຫ້ທັນວາ. ບໍ່ ບໍ່ ເຮົາຊິເທເອງບໍ່? ດຽວ ເບິ່ງ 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 ເທໃຫ້ ໜຶ່ງ ສອງ.
ນ້ຳເຢັນບໍ່ດິ ມາກິນກໍຈະເຈາະ.
ເນີຍ
ຈະເວົ້າເດ້ ໄປເອົາໂລດ ເຂົາຫຼິ້ນກັບນ້ອງ. ຫຼິ້ນໂລດ ຄຣີມໃຫຍ່ໆ. ອັນຕົບມືທີ ຕົບມື.
Happy birthday to you.